สวัสดีค่ะ Bunny Ploysai ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กองถ่ายค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ กับการถ่าย Asian Model วันนี้นะคะพลอยจะพามารู้จักพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ
เริ่มจากนางแบบก่อนเลยดีกว่าปะ
ใช่ค่ะ
Bunny หนูเมย์ค่ะ
กำลังใจให้พี่หนูเมย์ด้วยนะคะพาไปดูคนอื่นกันดีกว่า Bunny จีจี้
ไปดูอะไรเหรอ ห้องไอบาร์เออป่าป่าเดี๋ยวนี้ไม่อ้าวเดี๋ยวนะ
อ้าวแปวยังไม่เปิด
นี่มัน8 โมงกว่าๆยังไม่พี่ๆทีมงานก็ตอนนี้กำลังเตรียมของกันวุ่นวาย
อันนี้พี่เซมสวัสดีค่ะ
ได้แล้วนะ
อันนี้พี่เคน
ได้แล้วนะกินหวย
อะไรนะ เขาอัดวิดีโออยู่
บิกินี่สีส้มค่ะ
ฮัลโหล Bunny หนูแพรค่ะ
เออไม่ใช่
อะไร แพรเฉย
Bunny แพรเฉยๆนะคะ
อันนี้เป็นโปรดิวเซอร์ชื่อเคน
แนะนำไปแล้วเมื่อกี้
หน้าตาหมวยหมวย
<laughs> เข้าใจนะคะทุกคน
ไปเอาไม้มาไปเอาไม้มา
เอาไปทำอะไร
เอามาตีนางแบบ
หน้าตาเคนหมวยหมวย
อย่านะ เดี๋ยวฟาดด้วยหมูแล้ว มันจะหายไป
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมาทักทายใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้พลอยแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ